สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งนะคะ ว่าในช่วงนี้ช่วงที่เขาให้เก็บเนื้อเก็บตัว หยุดเชื้อเพื่อชาติไม่จำเป็นอย่าไปไหนเนี่ย บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เชิญเข้ามาชมได้เลยจ้า
ถ่ายตอนเดินไม่ได้ดู ถึงแล้วนะคะ อะไรนะมังกรสวรรค์ ศาลหลักเมืองสุพรรณบุรีนะคะ นี่ วันนี้คนน้อยมากนะคะ แทบจะไม่มีคนเลยคนน้อยมากท่านนะ นี่ถึงแล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะลงไปข้างล่าง แม่ค่ะ พ่อไปอยู่ในร่มก่อน นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เงียบเหงามากเลย เพราะว่า คนน้อยนะคะ นี่ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านมังกรสวรรค์ มาค่ะไปเที่ยวกัน เหมือนเดิม เราก็ หมู่บ้านมังกรสวรรค์ หรือใกล้ๆศาลอยู่ กับศาลหลักเมืองนะคะอันนี้ก็คือร้านทรงวาด ขายของ ทุกอย่าง มีพัดขายด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีมาตรการป้องกัน เจลล้างมือ ปิดนี่คนจะเยอะอยู่นะคะ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยเนาะ ก็คนก็น้อยนะคะ นี่เป็นร้านขายของนะคะ นี่มีกาแฟเมซอน นี่ คนละขับนั่งอยู่ตรงนี้จ้ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยมาข้างไหนเออบ๊ายบายหน่อย
นี่ค่ะ บรรยากาศเงียบเหงา เพราะว่าร้านค้าปิดนะคะ
หมวยเล็ก <laughs> เอาหมวยเล็ก
ร้านรวง เพราะว่าเขาขายไม่ได้เนาะ
เมซอนนะคะ
ไม่มีนักท่องเที่ยว
วันนี้เงียบเหงานะคะ
ตรงนี้ปิดมีแค่ร้านขายนี่
อาหมวยเล็ก
ขายอะไรนะ เขาเรียกข้าวแต๋นนะคะ
<laughs> อาหมวยเล็กลูก จ้าเอ
แค่นั้นเองแล้วก็มีร้านทรงวาดกับร้าน
นี่ค่ะหมวยเล็กหมวยเล็ก หมวยเล็ก มาเข้ามาในร่มลูกร้อนเร็ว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 เอ้ย
ขายของตรงนั้นหน่อยนึง คือ
ไปละอาหมวยไปละอาหมวยกลัวกล้อง
ธรรมดาเนาะ ใครก็ไม่ไปเที่ยวก็ขายของไม่ได้ก็หยุดอยู่บ้าน ดีแล้วค่ะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ แก้วไปหาแม่ย่า แก้วก็ต้องแวะทุกครั้งอยู่แล้ว ก็เลยเก็บภาพมาให้ผู้ชมดูอีกทีนึงในช่วงนี้ว่าตรงนี้เป็นยังไงนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนบ้างค่ะ ก็ ถ้า ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปเที่ยวได้นะคะ ใกล้ตรุษจีนแล้วเขากำลังตกแต่งสถานที่นะคะ ก็สวยงามเหมือนเดิม คิดถึงท่านบรรหารเนาะตรงเนี้ยท่านได้มาก่อร่างสร้างไว้ ตอนนี้รู้สึกจะเงียบเหงามากค่ะ เพราะเจ้าของไม่อยู่มันก็ธรรมดานะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยครื้นเครงคึกครื้นเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ นี่ที่นี่คือสุพรรณนะคะ มังกรสวรรค์ จังหวัดสุพรรณบุรี ตรงนี้คือโรงเตี๊ยมนะคะ เป็นโอกาสดีค่ะ ที่อยู่ในยุคของ ช่วงนี้นะคะ คนน้อยมันก็ เป็นอะไรที่ฟินมากๆนะคะ มีเพราะเป็นสถานตรงนี้เป็นสถานที่ที่ให้เราถ่ายภาพได้สวยงาม เหมือนเราได้ไปอยู่ในเมืองจีนนะคะ เราก็มโนไปว่าเราไปเที่ยวเมืองจีนเนาะ แก้วก็ใส่เสื้อ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อ อะไรนะ ยูกาตะของญี่ปุ่นนะคะ แก้วก็เอามาประยุกต์ใส่กับผ้าแพร ปังลิ้นสีแดงนะคะ ญี่ปุ่นกับจีนมาเข้ากันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอชมวิวนะคะ มีอยู่4ชั้น เคยมีลิฟต์แต่ตอนนี้ลิฟต์เขาไม่ให้ใช้แล้ว เพราะมันคนไม่มีเนาะ เดินเอาออกกำลัง เดินขึ้นไปชมวิวดูมังกรนะคะ จากตรงนี้ถ้าเรายืนอยู่ถ่ายรูปถ้าลงมาจากหอชมวิวนะคะ เราก็จะเห็นมังกรสวรรค์อยู่ข้าง นี่ภายในมังกรสวรรค์น่ะจะมีพิพิธภัณฑ์ลูกหลานชาวมังกรอยู่นะคะ ค่าเข้า 80 บาทค่ะ
เมืองไทยก็มีซากุระนะคะ
ช่วงนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ แดดก็ไม่แดดแรงค่ะ แต่เราก็ไม่รู้สึกร้อนนะคะ แต่ที่จริงอ่ะมันแรงนะคะ ต้องกางร่ม เพราะเดี๋ยวผิวไหม้ ตรงนี้เขาก็จะมีต้นซากุระให้ถ่ายรูป เราก็มโนไปเรื่อยเนาะ ดอกที่จริงเขาเรียกว่าดอกท้อมั้งคะ สีแดงๆใช่ไหม หรือดอกอาจจะไม่ใช่ดอกซากุระเพราะเป็นของจีนเนาะ สวยก็สวยงามดีจ้ะ แล้วเสียงนกค่ะ นกเยอะมาก เสียงนก ดีจังเลยค่ะ นกร้องตลอด
นู่นค่ะ มังกรสวรรค์นะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณ ถ้าใครมาแล้วไม่มาศาลหลักเมือง แล้วก็มาที่มังกรสวรรค์ตรงนี้ถือว่าไม่ถึงสุพรรณนะคะ สมัยก่อนนี้บอกว่าไม่มาบ้านขุนช้างขุนแผนจะไม่ถึงใช่ไหม ตอนนี้ต้องมังกรสวรรค์ ใครไม่ได้มาก็มาไม่ถึงสุพรรณนะจ๊ะ ชั่วโมงเดียวก็ถึงค่ะจากกรุงเทพมา เหนื่อยแล้วนะคะ นี่เดินขึ้นมานี่ชั้น3เพื่อจะมาดูมังกรนี้เป็น หอชมวิว อุ้ย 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 เป็นหอชมวิว ดูมังกรข้างหลังนะคะ เห็นไหมเอ่ย เย็นสบาย เห็นวิวทิวทัศน์ ไปข้างล่างมา วิวคนประกอบภาพวิวเฉย ต้องหลอกนะคะแม่ให้ดู อย่าเดินเร็วสิ ดึงไว้อย่างนั้นแหละแม่จะเดิน เย็นสบาย